Follow up โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 8 โดยส่วนวิจัยและประเมินผล นำเสนอผลการติดตาม โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนครศรีธรรมราช ในการสัมมนาเรื่อง ผลการติดตามประเมินผลโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และโครงการสำคัญของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปี 2567 เมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 รายละเอียดดังนี้ ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 มีผลการดำเนินงานดังนี้ มีการอบรมถ่ายทอดความรู้ เรื่องการปรับปรุงดิน การทำปุ๋ยหมัก การปลูกพืชอายุสั้น การปลูกทุเรียน การผลิตพืชคุณภาพและปลอดภัย การพัฒนาคุณภาพไม้ผล การเพิ่มมูลค่าพืชท้องถิ่น การเลี้ยงสัตว์ปีก การเลี้ยงโคเนื้อ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การทำเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรผสมผสาน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากหม่อนไหม อาชีพเสริมเพิ่มรายได้ การทำบัญชี การส่งเสริมสหกรณ์ ตลาดนำการผลิต และการตลาดออนไลน์ มีการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ การทำนา การปลูกปาล์มน้ำมัน การปลูกไม้ผล การปลูกพืชอายุสั้น การเลี้ยงสัตว์ปีก การเลี้ยงโคเนื้อ การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ และการทำเกษตรผสมผสาน จัดทำแปลงสาธิตและอนุรักษ์ข้าวพันธุ์พื้นเมือง นอกจากนี้มีการปรับปรุงพื้นที่ดินเปรี้ยวเพื่อทำนาและปลูกปาล์มน้ำมัน ปรับปรุงพื้นที่บ่อกุ้งร้างในเขตน้ำเค็ม
ในส่วนของผลลัพธ์เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการในปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 พบว่าเกษตรกรร้อยละ 97.38 นำองค์ความรู้ที่ได้รับจากการอบรมไปใช้ประโยชน์ เกษตรกรทุกรายที่ได้รับปัจจัยการผลิต มีการนำไปใช้ประโยชน์ ผลจากการนำความรู้และปัจจัยการผลิตไปใช้ประโยชน์ทำให้รายจ่ายการบริโภคลดลง 645.68 บาทต่อครัวเรือนต่อปี รายจ่ายทางการเกษตรลดลง 966.11 บาทต่อครัวเรือนต่อปี เกษตรกรร้อยละ 52.08 มีคุณภาพดินดีขึ้น เกษตรกรร้อยละ 83.33 มีคุณภาพชีวิตดีขึ้น เกษตรกรมีความพึงพอใจในการดำเนินงานโครงการอยู่ในระดับมากที่สุด
ในภาพรวมมีการดำเนินการตามเป้าประสงค์ของแผนพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในการทำให้ประชาชนมีอาชีพที่มั่นคง มีรายได้และความผาสุกของครัวเรือนที่เพิ่มขึ้น
ทั้งนี้โครงการประสบความสำเร็จ โดยผ่านเกณฑ์ตัวชี้วัดจำนวน 21 ตัวชี้วัด ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงมีแผนบูรณาการกิจกรรมโครงการด้านการเกษตร เพื่อส่งเสริมพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างต่อเนื่อง